ตั้งใจทำใจสงบนะ จิตใจที่ดีงามย่อมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม จิตใจที่มีสติ ก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามได้ ถ้าเผลอสติก็จะคิดผิด ทำผิด และพูดผิดนะครับ เพราะฉะนั้นสติมาปัญญาเกิด พอมีสติก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะทำอะไร หรือไม่ทำอะไร มีสติย่อม คิดอ่านในทางกุศลได้ไม่ยาก มีสติย่อมตระหนักรู้ มีสติย่อม พัฒนาตนเองได้ เพราะฉะนั้นเราหมั่นเจริญสติบ่อยๆ มีสติ ก็เหมือนมีมิตรที่ดี คอยเตือนใจเรา ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ หยุดได้ในเวลาที่ควรหยุด เรียกว่ามีสติ สติเป็นมิตรที่ดี แต่ถ้าไร้สติ ก็อาจจะ ไม่สามารถควบคุม ตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะ ดูแลจิตใจตนเอง กลายเป็นคนไร้เหตุผล กลายเป็นคนไร้ศีลธรรม กลายเป็นคนไม่ดี นั้นหมั่นเจริญสติ บ่อยๆ รับรู้ตอนนี้คิดอะไรอยู่ ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ รู้สึกง่วงก็ง่วงเนาะง่วงเนาะรู้สึกหิวก็หิวเนาะหิวเนาะเป็นต้น ได้ยินเสียงก็ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ ถ้าไม่มีอะไรกำหนดก็มากำหนดที่ท้องมันพองมันยุบนะพองเนาะ ยุบเนาะ พองเนาะยุบเนาะ ครับรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักใจตนเอง รู้จักกายรู้จักใจ รู้จักบุญรู้จักบาป ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าอะไรควรทำ รู้อะไรไม่ควรทำ แล้วเลือกทำในสิ่งที่ดีงาม เลิกทำสิ่งที่ไม่ดี ใครก็ตามทีที่มีสติมากอันนั้นก็จะ ควบคุมตัวเองได้มาก นอกจากควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้แล้ว ก็จะทำให้เกิดความสุขความสบายใจ ความแช่มชื่น ย่อมมีสติ เมื่อมีสติบ่อยๆก็ย่อมจะมีความสุข เกิดความสงบทางใจ เกิดปัญญารู้กระจ่างแจ้งตามความเป็นจริง พนมมือขึ้นครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง
ยะภาคัง
สัพพะสตานัง
สัพพะสัตตานัง
เทมะ
เทมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน
ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน
เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุ